เฉพาะเจาะจงนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพ การเดินทางการศึกษาค่ะ
ชื่ออะไรแพร วันศุกร์นี้
ครูยนต์ขอบคุณนะคะ
พี่เต้จะมารับไหมเดี๋ยวดูให้
ขอบคุณมากนะคะสำหรับใจส้มนะคะ
น่าจะมานะน่าจะมา น่าจะมา ไพ่ว่าน่าจะมานะ3 วันนี้นะ เร็ว แพรนะพี่เต้น่าจะมานะ เอาเร็วแบ่งของขวัญมาคนละ 9,999 แชร์นะเอามาแบ่งให้แล้ว ขอบคุณมากนะคนเก่าเลยคนที่เคยมาแบ่งเลย ขอบคุณมากเอาของมาแบ่งให้อาจารย์โอเยอะแยะเลยนะ จริงไหม
อืม
เนี่ยเขามาแบ่งให้อาจารย์โอเยอะแยะเลยนะ กดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์มีลีลาวดีมีไอศครีมมีจดหมายแล้วก็มีหยดน้ำ นะแล้วมีหัวใจส้มนะฮะมาแบ่งให้
ขอบคุณค่ะครูยนต์นะคะ
อ้าวมา